สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ พบกันเหมือนเดิมนะครับ กับช่องพระเครื่องทั่วไทย ตั้วพระเครื่องหรือว่าตัวเฮียพระเครื่องนะครับ อี พี นี้นะครับยังราขายองค์ละหนึ่งร้อยบาทนะครับ ใครซื้อองค์เดียวขอค่าส่งห้าสิบบาทนะครับ ใครซื้อสององค์ไปแล้วจัดส่งฟรีนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางเหมือนเดิมนะครับ สนใจนะครับอย่าลืมโทรมานะครับ ศูนย์ เก้า หก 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 หนึ่ง สี่ แปด สี่ แปด นะครับมาไปไวๆเลยนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ ดูไปด้วยจดหมายเลขไปด้วยเลยนะครับ ทักมาบอกหมายเลขด้วยนะครับ ว่าชอบองค์ไหนอะไรนะครับ เบอร์ไหนนะครับมา องค์นี้องค์ที่หนึ่งนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ นี่นะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ ต่อไปครับ องค์ที่สองก็จะเป็นพระปิดตานะครับ เนื้อสำริดนะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่สามเป็นพระชัยวัฒน์นะครับ ท่านเจ้ามานะครับ นี่นะครับ พระชัยวัฒน์ท่านเจ้ามานะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สี่ครับผมเป็นพระรอดนะครับ พระรอดพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่องค์นี้องค์ที่สี่นะครับ เป็นพระรอดพิมพ์ใหญ่ องค์ต่อไปครับ องค์ที่ห้าก็จะเป็นพระพุทธชินราชใบเสมานะครับ เปียกทองคำแท้นะครับ เป็นพระกุเปียกทองคำแท้นะครับ องค์ที่ห้า องค์ต่อไปครับ องค์ที่หกก็จะเป็นเหรียญหล่อนะครับ เหรียญหล่อหลวงพระครูรอดนะครับ เหรียญหล่อพระครูรอดนะครับ นี่องค์นี้องค์ที่หก องค์ต่อไปครับ องค์ที่เจ็ดนะครับ ก็จะเป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ปกโพนะครับ นี่นะครับ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ปกโพเนื้อเน่าๆนะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่แปดก็จะเป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ แบบตัดชิดนะครับ นี่ตัดชิดนะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ องค์ที่แปด องค์ต่อไปครับ องค์ที่เก้าก็จะเป็นขุนแผนกรุบ้านกลางนะครับ นี่นะครับ ขุนแผนกุบ้านกลาง องค์ที่เก้า องค์ต่อไปครับ องค์ที่สิบก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่หมุนกระไหลเงินนะครับ นี่เหรียญหลวงปู่หมุนกระไหลเงินนะครับ องค์นี้องค์ที่สิบ องค์ต่อไปครับ องค์ที่สิบเอ็ดนะครับ ก็จะเป็นหล่อโบราณพระเจ้าตากนะครับ นี่หล่อโบราณพระเจ้าตากสินนะครับ องค์นี้องค์ที่สิบเอ็ด องค์ต่อไปครับองค์ที่สิบสองนะครับ ก็จะเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นนะครับ กระไหลเงินนะครับ นี่สิบสองนะครับ องค์ต่อไปครับสิบสามนะครับ ซุ้มกอพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่มีคราบกุคราบลานะครับ นี่พระกุนะครับ ซุ้มกอพิมพ์ใหญ่นะครับ ต่อไปครับสิบสี่ก็จะเป็นพระปิดตาชีโบนะครับ นี่นะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ องค์นี้องค์ที่สิบสี่ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบห้าก็จะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อโสธรนะครับ นี่เหรียญหล่อหลวงพ่อโสธรนะครับ องค์นี้องค์ที่สิบห้านะครับ องค์ต่อไปครับองค์ที่สิบหกก็จะเป็นเหรียญหล่อเก่าไม่ทราบที่นะครับ นี่นะครับเหรียญหล่อเก่าไม่ทราบที่นะครับสิบหก องค์ต่อไปครับองค์ที่สิบเจ็ดนะครับก็จะเป็นพระกุนะครับนี่พระกุเนื้อดินนะครับ องค์นี้นะครับสิบเจ็ด องค์ต่อไปครับองค์ที่สิบแปดก็จะเป็นนางพญานะครับไม่รู้ว่ากุอะไรนะครับนี่นางพญานะครับไม่รู้ไม่ใช่กุวัดนางนะครับแบบนี้นะครับสิบแปด องค์ต่อไปครับองค์ที่สิบเก้านะครับก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับนี่รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับองค์นี้องค์ที่สิบเก้า องค์ต่อไปครับองค์ที่ยี่สิบก็จะเป็นหลวงพ่อปานขี้คุดนะครับนี่นะครับหลวงพ่อปานขี้คุดนะครับองค์นี้องค์ที่ยี่สิบ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับอ่าพระรอดนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับพระรอดพิมพ์ใหญ่ องค์ต่อไปครับองค์ที่ยี่สิบสองก็จะเป็นหลวงปู่ทวดเตารีดศูนย์ห้านะครับนี่นะครับ ยี่สิบสองนะครับ ต่อไปครับยี่สิบสามปิดตานะครับเนื้อเมฆพัดนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่ยี่สิบสามนะครับพระปิดตาเนื้อเมฆพัด องค์ต่อไปครับองค์ที่ยี่สิบสี่ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับเป็นเหรียญกระไหล่เงินนะครับ ยี่สิบสี่แล้วนะครับองค์ต่อไปนะครับองค์ที่ยี่สิบห้านะครับอ่านี่ก็จะเป็นพิมพ์เกศบัวตูมนะครับ นี่นะครับยี่สิบห้าองค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ยี่สิบหกนะครับก็จะเป็นกุวัดกัลยานะครับพิมพ์เจดีนะครับนี่องค์นี้นะครับยี่สิบหกนะครับกุวัดกัลยาพิมพ์เจดี องค์ต่อไปครับองค์ที่ยี่สิบเจ็ดนะครับก็จะเป็นหลวงพ่อเงินขี้ตาสามชายนะครับนี่นะครับหลวงพ่อเงินขี้ตาสามชายองค์นี้องค์ที่ยี่สิบเจ็ด องค์ต่อไปครับองค์ที่ยี่สิบแปดก็จะเป็นซุ้มกอนะครับนี่สภาพผ่านการใช้นะครับ นี่นะครับยี่สิบแปดแล้วนะครับองค์ต่อไปครับ องค์ที่ยี่สิบเก้านะครับอ่าเหรียญหล่อนะครับเหรียญหล่อเก่าๆนะครับนี่องค์นี้องค์ที่ยี่สิบเก้า องค์ต่อไปครับ องค์ที่สามสิบก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำกระไหลเงินนะครับนี่องค์นี้นะครับองค์ที่สามสิบ องค์ต่อไปครับสามสิบเอ็ดก็จะเป็นขุนแผนพายคู่นะครับนี่นะครับ สามสิบเอ็ดนะครับเป็นขุนแผนพายคู่ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สามสิบสองนะครับ อ่าจอบนะครับจอบใหญ่นะครับหลวงพ่อเงินนะครับนี่พิมพ์สองหน้านะครับ องค์นี้องค์ที่สามสิบสอง องค์ต่อไปครับ องค์ที่สามสิบสามก็จะเป็นปิดตาสำริดกับเงินนะครับนี่ปิดตาสำริดกับเงินนะครับสามสิบสาม องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สามสิบสี่ก็จะเป็นพระลีลาเม็ดขนุนนะครับ นี่นะครับพระลีลาเม็ดขนุนสามสิบสี่ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สามสิบห้าวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สามสิบหกก็จะเป็นบางขุนพรหม นะครับสังคตินะครับมีหูนะครับนี่กุเก่านะครับบางขุนพรหมสังคติมีหูนะครับสามสิบหก องค์ต่อไปครับสามสิบเจ็ดก็จะเป็นพระผงสุพรรณนะครับไม่ตัดปีกนะครับนี่ องค์นี้องค์ที่สามสิบเจ็ดนะครับพระผงสุพรรณไม่ตัดปีก ต่อไปครับ สามแปดนะนี่สามแปด สามแปดเป็นสีขาวสามเก้าเป็นสีแดงนะครับมาใครจะรับคู่นะครับนี่องค์นี้สามแปดนะครับปู่ทวดเนื้อสีขาว ต่อไปสามเก้าก็จะเป็นเนื้อออกสีสบู่เลือดนะครับนี่องค์นี้สามเก้า สามแปด สามเก้านะครับนี่ต่อไปครับ องค์ที่สี่สิบนะครับอ่างบน้ำอ้อยนะครับเนื้อดินนะครับนี่องค์นี้องค์ที่สี่สิบนะครับงบน้ำอ้อยเนื้อดินนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สี่สิบเอ็ดนะครับอ่าวัดระฆังพิมพ์เกตบัวโตมอีกหนึ่งองค์นะครับ นี่นะครับองค์นี้สี่สิบเอ็ดแล้วนะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่สี่สิบสองนะครับ ก็จะเป็น เจดีนะครับนี่เป็นวัดระฆังพิมพ์เจดีใหญ่นะครับ สี่สิบสององค์ต่อไปครับสี่สิบสามก็จะเป็นบางขุนพรหมพิมพ์ฐานคู่กุเก่านะครับนี่นะครับสี่สิบสามนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สี่สิบสี่นะครับก็จะเป็นเหรียญหล่อนะครับหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับนี่นะครับสี่สิบสี่ ต่อไปครับ สี่สิบห้านะครับอ่าจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับนี่สวยๆเลยนะครับสี่สิบห้านะครับจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน ต่อไปครับสี่สิบหกนะครับก็จะเป็นพิมพ์นิยมนะครับนี่หลวงรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับสี่สิบหกนะครับเนื้อทองผสมนะครับ องค์ต่อไปครับสี่สิบเจ็ดนะครับก็จะเป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทิมนะครับ เหรียญกระไหลเงินนะครับนี่นะครับสี่สิบเจ็ด องค์ต่อไปครับ องค์ที่สี่สิบแปดนะครับนี่พระสายเหนือนะครับพระเปิมนะครับพระเปิมนะครับพระกุพระเปิมนะครับสี่สิบแปด องค์ต่อไปครับองค์ที่สี่สิบเก้าก็จะเป็นพระปิดตาวัดห้วยจระเข้เนื้อเมฆพัดนะครับนี่นะครับสี่สิบเก้าแล้วนะครับ องค์ต่อไปครับองค์ที่ห้าสิบนะครับนางพญาพิมพ์สังคตินะครับนี่องค์นี้องค์ที่ห้าสิบนะครับนางพญาพิมพ์สังคติ องค์ต่อไปครับองค์ที่ห้าสิบเอ็ดนะครับ อ้าวซุ้มกอนะครับพิมพ์ใหญ่เนื้อสีดำไม่มีกระหนกข้างนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่ห้าสิบเอ็ดนะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่ห้าสิบสอง จะเป็นพระกิ่งนะครับห่มคลุมนะครับนี่องค์นี้นะครับห้าสิบสองนะครับพระกิ่งห่มคลุมนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ห้าสิบสามก็จะเป็นเหรียญปู่ทวดนะครับกระไหลเงินนะครับ นี่หลังปู่ทิมนะครับ ห้าสิบสามต่อไปครับห้าสิบสี่ก็จะเป็นพระรอดนะครับ นี่นะครับพระรอดนะครับสวยๆเลยนะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่ห้าสิบห้าก็จะเป็นเหรียญหล่อเก่าไม่ทราบที่นะครับ นี่นะครับห้าสิบห้า องค์ต่อไปครับ องค์ที่ห้าสิบหกนะครับอ่ารูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ นี่นะครับห้าสิบหกแล้วนะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่ห้าสิบเจ็ดนะครับ เอาเป็นพิมพ์ขี้ตาต่อแล้วกันนะครับ นี่ขี้ตาสามชายมีสร้อยสังวานนะครับ นี่นะครับห้าสิบเจ็ดนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ห้าสิบแปดก็จะเป็นพระกุเช่นกันนะครับ นี่เนื้อดินนะครับ องค์นี้องค์ที่ห้าสิบแปด องค์ต่อไปครับ องค์ที่ห้าสิบเก้านะครับอ่าวัดระฆังพิมพ์ใหญ่แตกลายงาสวยๆนะครับ นี่นะครับห้าสิบเก้า ต่อไปครับหกสิบนะครับอ่าพิมพ์เส้นได้บางขุนพรหมกุเก่านะครับ นี่องค์นี้องค์ที่หกสิบนะครับ องค์ละหนึ่งร้อยบาทนะครับ ใครซื้อองค์เดียวขอค่าส่งห้าสิบบาทนะครับ ใครซื้อสององค์จัดส่งฟรีนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเกิดลูกค้าใหม่ใครซื้อเยอะๆขอโอนนะครับ อ่าหกสิบเอ็ดนะครับ เป็นเหรียญระฆังหลวงพ่อเกษมก็ไหลเงินนะครับ นี่หกสิบเอ็ด ต่อไปครับหกสิบสองนะครับ เอาจอบเล็กนะครับ นี่เนื้อออกสีสีพายเงินสีเงินนะครับ นี่นะครับ องค์นี้หกสิบสองนะครับสำริดกับเงินนะครับ หรือว่าแก่เงินนะครับ ต่อไปครับหกสิบสามนะครับ เอาซุ้มกอพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่พิมพ์ใหญ่นะครับ ไม่ตัดปีกนะครับหกสิบสาม องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่หกสิบสี่นะครับ ก็จะเป็นพระคงนะครับ แต่หลวงปู่ภูปลุกเสกนะครับ หลวงปู่ภูปลุกเสกแต่พระเป็นพิมพ์พระคงนะครับ นี่หกสิบสี่ องค์ต่อไปครับ องค์ที่หกสิบห้านะครับอ่าหลวงพ่อปานขี่ไก่นะครับ นี่หกสิบห้านะครับ หลวงพ่อปานขี่ไก่ องค์ต่อไปครับหกสิบหกนะครับอ่ารูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ พิมพ์นิยมนะครับ นี่เนื้อ ไม่รู้โดนอะไรมานะครับ สีเขียวนะครับอ่าแปลกๆนะครับหกสิบหก องค์ต่อไปครับ องค์ที่หกสิบเจ็ดนะครับอ่าขี้ตานะครับขี้ตานะครับ นี่ ห้าชายใหญ่นะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่หกสิบเจ็ดนะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่หกสิบแปดนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นบางขุนพรหมกุเก่านะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ นี่บางขุนพรหมกุเก่าพิมพ์ใหญ่นะครับหกสิบแปด องค์ต่อไปครับหกสิบเก้าก็จะเป็นสมเด็จวัดเฉลิมพระเกียรตินะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่หกสิบเก้า องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่เจ็ดสิบนะครับอ่าวัดเกตนะครับ วัดเกตนะครับ นี่องค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบนะครับ เป็นสมเด็จวัดเกต องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่เจ็ดสิบเอ็ดนะครับ ก็จะเป็นสมเด็จขาโต๊ะหลวงปู่โต๊ะนะครับ นี่องค์นี้นะครับเจ็ดสิบเอ็ด องค์ต่อไปครับเจ็ดสิบสองนะครับอ่าเป็นลีลาเม็ดขนุนนะครับ นี่นะครับ องค์นี้เจ็ดสิบสองนะครับ เป็นพระลีลาเม็ดขนุน ต่อไปครับเจ็ดสิบสามนะครับ ก็จะเป็นพระปิดตาหลวงปู่สุขนะครับ นี่หลวงปิดตาหลวงปู่สุขเนื้อผงคุกลักปิดทองนะครับ องค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบสาม องค์ต่อไปครับ องค์ที่เจ็ดสิบสี่นะครับ เป็นพระกิ่งพรมน้ำมนต์นะครับ ไม่รู้ที่นะครับ นี่องค์นี้นะครับเจ็ดสิบสี่นะครับ ต่อไปครับ เจ็ดสิบห้านะครับอ่าเหรียญหล่อนะครับ หลวงพ่อคงนะครับ นี่นะครับเหรียญหล่อหลวงพ่อคงนะครับ องค์นี้นะครับเจ็ดสิบห้าองค์ต่อไปครับ เจ็ดสิบหกนะครับ ก็จะเป็นเหรียญพระพรหมนะครับ อาจารย์เฮงกระไหลเงินนะครับ นี่เจ็ดสิบหกนะครับ องค์ต่อไปครับเจ็ดสิบเจ็ดนะครับ ก็จะเป็นเหรียญหล่อชินราชนะครับ นี่นะครับ เจ็ดสิบเจ็ดแล้วนะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่เจ็ดสิบแปดนะครับ เป็นพระผงสุพรรณนะครับ นี่หน้าแก่นะครับ องค์นี้เจ็ดสิบแปดองค์ต่อไปครับเจ็ดสิบเก้านะครับพระรอดนะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบเก้า องค์ต่อไปครับ องค์ที่แปดสิบนะครับอ่าเป็นพระสังกัจจายนะครับ หลวงพ่อแก้วพิมพ์เล็กนะครับ นี่นะครับ เนื้อผงคุกลักนะครับ องค์นี้องค์ที่แปดสิบ ต่อไปครับแปดสิบเอ็ดนะครับอ่ารูปหล่อหลวงพ่อทบนะครับ หัวไม้ขีดนะครับ ปีศูนย์ห้านะครับ นี่องค์นี้นะครับแปดสิบเอ็ดนะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปเลยนะครับ องค์ที่แปดสิบสองนะครับอ่าเป็นเหรียญกระไหลเงินนะครับ หลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่แปดสิบสอง องค์ต่อไปครับ องค์ที่แปดสิบสามก็จะเป็นพระกุนะครับกำแพงเพชรนางกีบบัวนะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับแปดสิบสามนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่แปดสิบสี่ก็จะเป็นอกคุดนะครับ บางขุนพรหมกุเก่านะครับ นี่แปดสิบสี่แล้วนะครับ ต่อไปครับแปดสิบห้าก็จะเป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ อ่านี่นะครับ ต่อไปครับแปดสิบหก เหรียญปุไข่วัดเชิงเลนนะครับกระไหลเงินนะครับแปดสิบหกนะครับ องค์ต่อไปครับแปดสิบเจ็ดนะครับ วัดเกตอีกแล้วนะครับ นี่วัดเกตนะครับ องค์นี้องค์ที่แปดสิบ เจ็ด องค์ต่อไปครับองค์ที่แปดสิบแปดนะครับอ่าวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับนี่นะครับสวยๆนะครับสวยทุกองค์นะครับ ชอบเนื้อไหนทักมาเลยนะครับ ต่อไปครับแปดสิบเก้าก็จะเป็นสมเด็จเนื้อสีดำนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับนี่หลังพลอยนะครับแปดสิบเก้า องค์ต่อไปครับองค์ที่เก้าสิบนะครับอ่ารูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับองค์นี้องค์ที่เก้าสิบนะครับองค์ละหนึ่งร้อยบาทนะครับใครซื้อองค์เดียวขอค่าส่งห้าสิบนะครับ ใครซื้อสององค์นะครับส่งฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางเหมือนเดิมนะครับ อ่าองค์นี้องค์ที่เก้าสิบเอ็ดนะครับหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับนี่สี่ชายนะครับเก้าสิบเอ็ดนะครับ องค์ต่อไปครับเก้าสิบสองก็จะเป็นจอบเล็กนะครับสวยๆนะครับนี่ ผิวออกพายเงินนะครับ หรือว่าแก่เงินนะครับเนื้อประมาณนั้นนะครับเก้าสิบสององค์ต่อไปครับ องค์ที่เก้าสิบสามก็จะเป็นคล้ายๆพระ อะไรเนี่ย คล้ายๆพระยอดขุนพลเนาะเนื้อดินนะครับแปดสิบไอ้เก้าสิบสามนะครับ ต่อไปครับเก้าสิบสี่ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับกระไหล่เงินเช่นกันนะครับนี่เนื้อทองแดงกระไหล่เงินนะครับเก้าสิบสี่ องค์ต่อไปครับเก้าสิบห้าอ่างซุ้มกอนะครับนี่เนื้อจัดๆนะครับนี่สภาพผ่านการใช้เนื้อจัดๆนะครับเก้าสิบห้า องค์ต่อไปครับองค์ที่เก้าสิบหกนะครับหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับนี่ดูเนื้อโหดๆเลยนะครับองค์นี้นะครับเก้าสิบหก องค์ต่อไปครับองค์ที่เก้าสิบเจ็ดนะครับก็จะเป็นหลวงพ่อเงินอีกหนึ่งอาจารย์นะครับเป็นอาจารย์ชุ่มนะครับนี่นะครับองค์นี้เก้าสิบเจ็ดนะครับหลวงพ่อเงินอาจารย์ชุ่ม องค์ต่อไปครับองค์ที่เก้าสิบแปดก็จะเป็นเหรียญหล่อเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะครับนี่นะครับมีจานนะครับนี่เก้าสิบแปด ต่อไปครับเก้าสิบเก้าก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับนี่เหรียญกระไหล่เงินเช่นกันนะครับเก้าสิบเก้าต่อไปครับ หนึ่งร้อยนะครับก็จะเป็นเหรียญปู่ไข่หล่อโบราณนะครับนี่นะครับเหรียญหล่อโบราณหลวงปู่ไข่องค์นี้องค์ที่หนึ่งร้อยนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่หนึ่งร้อยหนึ่งนะครับอ่าเหรียญหลวงปู่เอี่ยมกระไหล่เงินนะครับหนึ่งร้อยหนึ่งนะครับ ต่อไปนะครับหนึ่งร้อยสองนะครับก็จะเป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะครับหนึ่งร้อยสองเอ้ยเออใช่หนึ่งร้อยสอง ต่อไปนะครับหนึ่งร้อยสามนะครับอ่ารูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่หนึ่งร้อยสามนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่หนึ่งร้อยสี่อ่ะเหรียญหล่อนะครับโสธรอีกหนึ่งองค์นะครับหนึ่งร้อยสี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่หนึ่งร้อยห้านะครับ อ่าอันนี้ก็น่าจะเป็นพระเชตุพนหรือเปล่านะครับนี่นะครับเนื้อดินนะครับองค์นี้องค์ที่หนึ่งร้อยห้าเดี๋ยวผมเปลี่ยนถาดก่อนงง งงงงงง อ่าขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ มาถึงหนึ่งร้อยห้าแล้วนะครับ อ่า ต่อไปนะครับหนึ่งร้อยหกนะครับ อ่านี่นะครับเหรียญหล่อปิดตาไม่รู้ที่นะครับหนึ่งร้อยหกนะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดก็จะเป็นหลวงปู่เผือกขุดสะใหญ่นะครับหนึ่งร้อยเจ็ดแล้วนะครับ องค์ต่อไปนะครับ หนึ่งร้อยแปดนะครับอ่าหลวงปู่ทวดเนื้อสีแดงๆอีกหนึ่งองค์นะครับนี่องค์นี้องค์ที่หนึ่งร้อยแปด องค์ต่อไปครับหนึ่งร้อยเก้านะครับเหรียญหล่อโบราณนะครับนี่นะครับหนึ่งร้อยเก้านะครับ องค์ต่อไปนะครับหนึ่งร้อยสิบก็จะเป็นบางขุนพรหมกุเก่านะครับพิมพ์ใหญ่นะครับนี่องค์นี้องค์ที่หนึ่งร้อยสิบ ต่อไปครับหนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะครับก็จะเป็นวัดระฆังนะครับพิมพ์ใหญ่เช่นกันนะครับหนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะครับ องค์ต่อไปนะครับหนึ่งร้อยสิบสองนะครับ อ่าพระรอดนะครับหนึ่งร้อยสิบสององค์นี้สวยงามมากๆนะครับนี่หนึ่งร้อยสิบสองนะครับ องค์ต่อไปนะครับหนึ่งร้อยสิบสามก็จะเป็นเหรียญพ่อพรหมกระไหลเงินนะครับนี่นะครับหนึ่งร้อยสิบสาม องค์ต่อไปนะครับหนึ่งร้อยสิบสี่อ่านี่ก็จะเป็นพระของหลวงปู่ภูวัดอินนะครับนี่หนึ่งร้อยสิบสี่นะครับ ต่อไปนะครับ หนึ่งร้อยสิบห้านะครับอ่าบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่นะครับกุเก่านะครับบางขุนพรหมกุเก่าพิมพ์ใหญ่นะครับหนึ่งร้อยสิบห้า องค์ต่อไปนะครับหนึ่งร้อยสิบหกนะครับ เหรียญพ่อเดิมนะครับนี่จอบหลวงพ่อเดิมนะครับวัดหนองโพนะครับ สิบสี่ สิบสามสิบสี่สิบห้าอันนี้หนึ่งร้อยสิบหกนะครับจอบพ่อเดิมต่อไปนะครับหนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะครับกับเหรียญหล่อ เก่าๆไม่ทราบที่นะครับหนึ่งร้อยสิบเจ็ด องค์ต่อไปนะครับหนึ่งร้อยสิบแปดนะครับอ่ารูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ นี่นะครับหนึ่งร้อยสิบแปดนะครับ องค์ต่อไปนะครับหนึ่งร้อยสิบเก้านะครับ เอาเหรียญหล่อเหรียญหล่อพ่อทานะครับนี่หนึ่งร้อยสิบเก้านะครับเหรียญหล่อพ่อทา องค์ต่อไปนะครับองค์ที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับเอาสมเด็จกุวัดกัลยาหรือบางขุนพรหมไม่รู้นะครับนี่น่าจะบางขุนพรหมนะอย่างเงี้ยหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ต่อไปครับหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับอ่ารูปหล่อหลวงพ่อเงินมีช่อนิดๆนะครับนี่นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสองนะครับขอเป็นวัดเกตนะครับนี่นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบสองนะครับวัดเกตนะครับ องค์ต่อไปนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบสามนะครับ อ่าบางขุนพรหมกุเก่าพิมพ์เส้นได้นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบสามบางขุนพรหมกุเก่าพิมพ์เส้นได้องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ก็จะเป็นวัดเกตพิมพ์เข่าบ่วงนะครับนี่นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ต่อไปนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับอ่าก็จะเป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะครับหรือเกตบัวตูมไม่รู้นะน่าจะเกตบัวตูมสภาพใช้นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ต่อไปครับหนึ่งร้อยยี่สิบหกก็จะเป็นหลวงพ่อปานขี่ไก่นะครับนี่หนึ่งร้อยยี่สิบหกนะครับ องค์ต่อไปนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับนี่นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับ องค์ต่อไปนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับก็จะเป็นนางพญาพิมพ์เข่าโค้งนะครับ นี่นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ต่อไปครับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้านะครับซุ้มกอพิมพ์ใหญ่มีกระหนกข้างนะครับนี่นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า องค์ต่อไปนะครับองค์ที่หนึ่งร้อยสามสิบก็จะเป็นเหรียญพ่อคูณนะครับนี่ก็ไล่เงินนะครับองค์นี้องค์ที่หนึ่งร้อยสามสิบ ต่อไปครับหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดนะครับอ่าเหรียญหล่อนะครับเป็นรูปราหูนะครับนี่นะครับหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดนะครับ องค์ต่อไปนะครับหนึ่งร้อยสามสิบสองนะครับพระผงสุพรรณหน้าแก่อีกหนึ่งองค์นะครับนี่หนึ่งร้อยสามสิบสอง องค์ต่อไปนะครับหนึ่งร้อยสามสิบสามนะครับนี่สังกติไม่มีหูกุเก่าบางขุนพรหมสังกติไม่มีหูนะครับหนึ่งร้อยสามสิบสาม องค์ต่อไปนะครับหนึ่งร้อยสามสิบสี่นะครับนี่วัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับหนึ่งร้อยสามสิบสี่ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่หนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับ เอาอะไรดีเนี่ย อ่ะนี่ดีกว่าลีลาเม็ดขนุนอีกหนึ่งองค์นะครับนี่นะครับสภาพผ่านการใช้นะครับหนึ่งร้อยสามสิบห้า องค์ต่อไปนะครับหนึ่งร้อยสามสิบหกนะครับอ่า เป็นเหรียญหล่อพระกีบบัวนะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปครับหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดของหาถาดแป๊บหนึ่งนะครับ ถาดหาย อ่า ร้อยสามเจ็ดต่อไปหนึ่งร้อยสามเจ็ด หนึ่งร้อยสามเจ็ดนะครับอ่าเหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรนะครับนี่นะครับหนึ่งร้อยสามเจ็ดนะครับเหรียญหล่อหลวงพ่อเพชร องค์ต่อไปนะครับหนึ่งร้อยสามสิบแปดก็จะเป็นเหรียญพ่อท่านคล้ายกระไหลเงินนะครับนี่นะครับหนึ่งร้อยสามสิบแปด องค์ต่อไปนะครับหนึ่งร้อยสามสิบเก้านะครับอ่าเหรียญระฆังหลวงพ่อเกษมอีกหนึ่งเหรียญนะครับเหรียญกระไหลเงินนะครับหนึ่งร้อยสามสิบเก้า องค์ต่อไปนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับอ่าวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับนี่หนึ่งร้อยสี่สิบ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับ นี่วัดระฆังเช่นกันนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด องค์ต่อไปนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบสองก็จะเป็นเหรียญหล่อปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ต่อไปครับหนึ่งร้อยสี่สิบสามนะครับ <coughs> อ่าวัดระฆังนะครับ นี่นะครับหนึ่งร้อยสี่สิบสามนะครับ องค์ต่อไปนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะครับ นี่อันนี้ก็วัดระฆังนะครับ เนื้อนี่นะครับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ องค์ต่อไปนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบางขุนพรหมพิมพ์เส้นได้กุเก่านะครับนี่นะครับ โอ้อันนี้เนื้อเหมือนเทียนไขเลยนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบห้านะครับ องค์ต่อไปนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบหกนะครับอ่าวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เช่นกันนะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับก็จะเป็นพญาพิชัยดาบหักกระไหลเงินนะครับนี่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับ องค์ต่อไปครับหนึ่งร้อยสี่สิบแปดนะครับ อ่าเหรียญหล่อพระปิดตานะครับเหรียญหล่อพระปิดตานะครับนี่ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าก็จะเป็นหลวงปู่เผือกพิมพ์ขุดสะเล็กนะครับเนื้อจัดๆนะครับ ต่อไปครับหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับอ่าเหรียญหล่อนะครับเหรียญหล่อเก่าไม่ทราบที่นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดก็จะเป็นนาคปกหลวงปู่ทิมแปดรอบกระไหลเงินนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ต่อไปครับหนึ่งร้อยห้าสิบสองนะครับอ่าวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ อ่าองค์ต่อไปครับหนึ่งร้อยห้าสิบสามนะครับนี่บางขุนพรหมพิมพ์เจดีนะครับกุเก่านะครับบางขุนพรหมพิมพ์เจดีหนึ่งร้อยห้าสิบสาม ต่อไปครับหนึ่งร้อยห้าสิบสี่นะครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับนี่ใครชอบเนื้อแบบไหนนะครับ ต่อไปครับหนึ่งร้อยห้าสิบห้า หนึ่งร้อยห้าสิบหกเป็นแบงค์นะครับอ่าองค์ละร้อยพอนะครับวันนี้โดนปิดเล่นของตีกลับมานะครับขายองค์ละร้อยเลย จัดไปนะครับอ่าห้าห้าห้าหกห้าเจ็ดหมดแล้ว อี พี นี้นะครับ ถ้าชอบยังไงนะครับโทรมาหรือว่าแอดไลน์มาเลยนะครับศูนย์ เก้า หก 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 หนึ่ง สี่ แปด สี่ แปดนะครับสวัสดีครับ